สวัสดีค่ะพบกับข่าวต้นชั่วโมง NBT สิบเอ็ด นาฬิกาผู้บัญชาการทหารบกให้โอวาทเจ้าหน้าที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในและเน้นย้ำให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัด พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรผู้บัญชาการทหารบกในฐานะรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรให้โอวาทแก่กำลังพลเนื่องในวันขึ้นปีใหม่เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจในการทำงานโดยได้กล่าวขอบคุณที่ทำงานด้วยความตั้งใจเสียสละและอดทนขณะเดียวกันได้เน้นย้ำให้ปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเพราะกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในเป็นหน่วยงานหนึ่งที่จะช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆในบ้านเมืองทั้งปัญหายาเสพติดปัญหาแรงงานต่างด้าวการบุกรุกทำลายป่าและความไม่สงบในสามพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ดังนั้นจึงต้องปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัดส่วนเรื่องของสวัสดิการข้าราชการชั้นผู้น้อยนั้นขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างดำเนินการ เขื่อนกั้นแม่น้ำโขงในประเทศจีนลดการปล่อยน้ำส่งผลกระทบต่อการเดินเรือและทำให้ผู้ที่อาศัยอยู่บริเวณริมน้ำได้รับความเดือดร้อน ระดับน้ำในแม่น้ำโขงในพื้นที่อำเภอเชียงแสนและอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายลดระดับลงอย่างมากมีโขดหินโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำอย่างชัดเจนและบางจุดเกิดสันดอนเป็นบริเวณกว้างขณะที่เรือสินค้าต่างๆต้องจอดเรียงรายตามริมฝั่งซึ่งเป็นผลมาจากเขื่อนเชียงรุ้งในเขตปกครองตนเอง สิบสอง ปันนามณฑลยูนนานประเทศจีนลดการปล่อยน้ำลงจากเดิมวันละ หนึ่งพันสี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเหลือเพียง หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที อย่างไรก็ตามนางสาวผกายมาศเวียรากรรมการผู้จัดการบริษัทแม่โขงเดลต้าทราเวลเอเจนซี่จำกัดกล่าวว่าผลจากการที่น้ำลดระดับลงทำให้ต้องลดน้ำหนักการบรรทุกสินค้าในเรือเพื่อให้สามารถเดินเรือผ่านจุดมีความตื้นเขินได้ ทั้งนี้หลังจากที่ประเทศจีนสร้างเขื่อนกั้นแม่น้ำโขงหลายแห่งทำให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำโขงทั้งในประเทศไทยลาวกัมพูชาและเวียดนามต่างได้รับความเดือดร้อน ปิดท้ายกันที่ข่าวต่างประเทศค่ะสองนักท่องเที่ยวชาวเยอรมันหายตัวไปนานกว่าหนึ่งสัปดาห์บริเวณใกล้กับภูเขาไฟในชิลีจนถึงขณะนี้ยังตามหาไม่พบ เจ้าหน้าที่กู้ภัยของชิลียังคงติดตามค้นหานายโรแลนด์ฮัสวัย ห้าสิบเจ็ด ปีและโดโรธีโดเนอร์วัย สี่สิบเอ็ด ปีนักท่องเที่ยวชาวเยอรมันสองคนที่หายตัวไปเมื่อ สิบห้า วันก่อนในบริเวณใกล้กับภูเขาไฟใหญ่มาซึ่งตั้งอยู่ห่างจากกรุงซานดิอาโกราว เจ็ดร้อยยี่สิบ กิโลเมตรโดยทิ้งร่องรอยเพียงรถบรรทุกคันหนึ่งที่ทั้งสองเช่ามา รถคันนี้จอดใกล้ทางเดินขึ้นสู่ภูเขาไฟลูกนี้และยังมีอุปกรณ์ในการไต่เขาพร้อมกับอาหารอยู่ภายในรถ เจ้าหน้าที่มุ่งพื้นที่การค้นหาไปที่บริเวณใกล้กับยอดภูเขาไฟ และอีกบริเวณคือที่เต็นท์หลังหนึ่งที่พบ นอกจากนั้นยังได้มีการตรวจสอบเส้นทางที่ข้ามพรมแดนเข้าไปในอาร์เจนตินาอีกด้วย ทั้งนี้ภูเขาไฟใหญ่มามีความสูงกว่า สามพัน เมตร และเป็นภูเขาไฟที่มีพลังงานมากที่สุดลูกหนึ่งในทวีปอเมริกาใต้ และทั้งหมดนี้คือข่าวต้นชั่วโมง ติดตามใหม่ได้ในข่าวภาคเที่ยง สิบสองนาฬิกา สวัสดีค่ะ
เมืองไทยเราเป็นเมืองที่สงบ ใครๆก็อยากมาอยู่ วิงวอนถึงประชาชน ไม่ให้แตกแยกระลึกถึงชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ แล้วก็แผ่นดินของเราเนี่ยครับมีความสมัครสมานสามัคคีซึ่งกันและกัน
เมื่อถนนทุกสาย ทุกพื้นที่ ทุกความตั้งใจ ร่วมสร้างความสุข ความปรองดอง สมานฉันท์ เพื่อร่วมกันสร้างชาติไทยให้ร่มเย็น ความสุขสร้างได้ด้วยคนไทยทุกคน
ปรุงแต่ง